เขาบอกคนไม่มีฝีมือถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ก็ถ่าย แล้วก็มาทำให้สวยขนาดไหน
แต่งแต้มได้
แต่งแต้มนะคะ
คนดำให้เป็นขาวคนขาวให้เป็นดำ
ทำได้ทุกอย่างแล้วก็ความตื่นเต้นที่ได้จากเทคโนโลยีนี้
โอ้โห
หลายท่านก็เก็บบันทึกเป็นภาพของความรัก
อ๋อ
หลายคนอาจจะบันทึกภาพช่วงกำลังมีความรักลับเฉพาะ
โอ
เอาไว้เพื่อเป็นความพึงพอใจนะคะที่จะเก็บเอาไว้ใช่ในความพอใจที่มีต่อกัน
้ เป็นความทรงจำส่วนตัว
เป็นความภาคภูมิใจด้วยว่าครั้งหนึ่งเหมือนกับมีชีวิตรักกับใครบางคน
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวอาจจะต้องให้คุณหมอช่วยวิเคราะห์นะคะ
อ๋อครับครับ
เก็บไว้ดูเล่นเหมือนของรักของหวงเก็บสะสม อันนี้คงจะต้องมาดูกันว่า มันเป็นเรื่องปกติที่ทำกันโดยทั่วไป หรือว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจง
เออยังถือว่าเป็นสภาพผิดปกติทางจิตอยู่ไหมครับ
การที่เราจะมองว่าอะไรเป็นเรื่องที่ผิดปกติทางจิตแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เราคงจะไม่มองแค่ความแตกต่างจากบุคคลอื่นอย่างเดียวนะคะแต่เราจะมองว่าผลกระทบของพฤติกรรมนั้นของความรู้สึกของความพึงพอใจตรงนั้นเนี่ยทำให้เกิดปัญหาสำหรับเจ้าตัวในการดำรงชีวิตประจำวันไหม ทำให้เกิดปัญหาสำหรับการประกอบอาชีพทำหน้าที่การงานของเขาไหม
อื
แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับบุคคลรอบข้างหรือไม่
ม อ๋อ
นะคะถ้าสมมติเขาบันทึกสิ่งเหล่านี้เอาไว้แล้วก็นั่งดูเขาเงียบๆของเขาเองคนเดียวมีความสุขของเขาสบายใจของเขาคนอื่นไม่เกี่ยว
ครับ ครับ ก็ไม่เป็นไร
สิ่งเหล่านี้ถือว่าไม่เป็นไรเขายังสามารถทำงานทำการมีเพื่อนฝูงมีญาติมิตรแล้วก็มีชีวิตต่างๆที่มีความสุขได้อันนี้ไม่เป็นไรแต่อย่างไรก็ตามนะคะใน
อ๋อ
ค่ะ
ภาพรวมๆขณะนี้เนี่ยเราคงต้องมองว่าเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องของรสนิยม
อืม
นะคะที่น่าสนใจก็คือคำว่ารสนิยมในที่นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนมากกว่าหนึ่งคน
อืม
นะคะและบ่อยครั้งเราก็คงบอกก็คงเรียกได้ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความทรงจำงดงามของเรานั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีการแบ่งปันกับผู้อื่นและผู้อื่นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงนะคะเราเห็นภาพสวยๆของลูกของเราแล้วก็อุ้ยลูกเราน่ารักโชว์ให้เพื่อนดูให้เพื่อนฝูงดูให้ใครต่อใครนะคะ
อ่า อ่า อันนี้จริง
อืม
แต่ภาพเหล่านั้นเนี่ยถ้าหากเราเก็บไว้เป็นความทรงจำ ก่อนเก็บตรงนั้นนะคะอยากจะ ขอให้แต่ละท่านต้องนึกตั้งโจทย์กับตัวเองสักนิดนึงค่ะว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นความทรงจำลับๆและจะทำให้เรามีความสุขได้จริงหรือเปล่านะคะโอกาสเล็ดลอดเพียงผู้อื่นเนี่ยมีได้สูงถ้าเกิดเล็ดลอดไปอย่างกรณีที่เป็นข่าวครึกโครมหรือว่าในกรณีอื่นๆที่อาจจะแฝงเร้นอยู่ในสังคมเนี่ย
อืม หมายถึงว่าถ้ามีการบันทึกขึ้นมาแล้วคือมันมีการเก็บบันทึกเอาไว้
อืม
มันก็มีโอกาสที่การบันทึกอันนั้นมันจะไม่สามารถอยู่กับความเป็นส่วนตัวของเราได้
หลุดได้ ใช่ค่ะ ค่ะเมื่อเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นก็อยากจะเรียนทางสังคมในภาพรวมนะคะว่าส่วนหนึ่งเราคงต้องมองเห็นการเคารพสิทธิของแต่ละบุคคลความพึงพอใจของแต่ละบุคคลซึ่งเรื่องราวส่วนตัวบางอย่างอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สนุกสนานที่จะนำมาเผยแพร่นักนะคะแต่อีกขณะหนึ่งทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คงต้องมองด้วยนะคะว่าขณะนี้เนี่ยจุดยืนของสังคมค่านิยมของสังคมเนี่ยกำลังแกว่งไกวอย่างน่าหวาดกลัว
อืม
อืม
ควรแล้วหรือไม่ที่เราจะมากระพือให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยดูน่าวิตกยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกการที่คนเรามีความรู้สึกด้อยความรู้สึกไม่อิ่มไม่เต็มในบางประเด็นแล้วก็หยิบยกเอาอีกบางเรื่องที่เห็นว่ายิ่งใหญ่เข้ามาเสริมเข้ามาทดแทนนะคะ
อ่า ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนค่ะใครๆก็แล้วแต่ที่เรียกร้องหาความเด่นเรียกร้องหาความน่าสนใจในรูปแบบที่หวือหวาเกินไป เนื้อแท้แล้วมักจะมีบาดแผลมักจะมีจุดอ่อนที่ต้องการการดูแลอยู่นะคะแต่เผอิญไม่สามารถที่จะร้องขอด้วยคำพูดที่
อืม อืม
ชัดเจนตรงไปตรงมาหรือไม่สามารถสื่อด้วยสิ่งที่เหมาะสมได้จึงเลือกใช้วิธีการเหล่านั้นนะคะนั้นทางที่ดีเราก็คงต้องมองกันในลักษณะของการให้โอกาสการเห็นอกเห็นใจในส่วนนั้นด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้สมมุติเราคิดแผนถ้าจะมีบางคู่เขาบอกว่าคู่เขาบอกว่าเขาอยากจะเก็บไอ้ภาพความประทับใจเอาไว้ เขาจะมีทางออกหมายถึงว่าเราจะสามารถเก็บความประทับใจระหว่างเรากับคู่วิธีอะไรที่เก็บแล้วเราคิดว่าเราไม่ต้องมาแก้ปัญหาทีหลังหรือไม่ต้องมามีปัญหาตามมาเนี่ย
วิธีอื่น
ค่ะ
ค่ะแต่ว่ายังเก็บความประทับใจไว้ร่วมกันได้
ค่ะดิฉันเป็นคนอนุรักษ์นิยมอย่างยิ่งแล้วก็ชื่นชมในวิธีการที่อนุรักษ์นิยมนะคะเพราะ
เออ ไหนฟังคุณหมอเลยอนุรักษ์นิยมทำไงครับ
ความทรงจำที่ดีงามเนี่ยมันน่าจะเป็นความทรงจำที่ใครเห็นใครก็รู้สึกชื่นชมรู้สึกยินดีปรีดาด้วย นะคะมันไม่ควรจะเป็นความทรงจำที่ตายแล้วเรามีความสุขเหลือเกินแต่อีกคนเห็นแล้วเจ็บปวดมากเห็นแล้วอับอายมากนะคะหรือว่าญาติพี่น้องของเรามาเห็นเขากรี๊ดทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้นความทรงจำที่งดงามน่าจะเป็นความทรงจำที่ทำให้เกิดความสุขกับทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่เข้ามารับรู้ร่วมกัน
อ๋อ อืม เหรอ